กับ เซ็นเซอร์เนาะ เรียกได้ว่า อ่ะเจอไหมครับ เจอเนาะ ไปพร้อมๆกันนะครับ ปัญหาเกี่ยวกับเซ็นเซอร์เนี่ยหลักๆแล้วนะครับ อยากให้พี่ๆช่างเนี่ยตรวจเช็คหน่อยว่าเซ็นเซอร์ของ room แอร์มีกี่จุดครับ ห้า จุดเนาะหลักๆแล้วจะมีคอยเย็นสอง คอยร้อนมีกี่ตัวครับสามนี่แล้วคอยร้อนเป็นสายแพรอันเดียวด้วย ไม่ต้องไปหาซ็อกเก็ตอะไรให้วุ่นวายนะครับอ่ะทีนี้แต่ละ Error Code ครับ มันจะมีหน้าที่ตรวจจับแตกต่างกันอ่ะขออภัย แต่ละเซ็นเซอร์จะมีหน้าที่ตรวจจับแตกต่างกัน อย่างเช่น อย่างเช่น ตัวแรกครับ fan coil ฝั่งสีเขียวนะครับ สีฟ้ากับสีเขียว ตัววัดอุณหภูมิในห้องเนี่ย หน้าที่ของมันคือจับ Error Code ซี เก้า กับ ซี สี่ ซี เก้า ก็คืออุณหภูมิในห้องผิดปกติ หรือเซ็นเซอร์ค่ายืด ซี สี่ ความชื้น อ่าส่วนถัดมาครับ เซ็นเซอร์กลางแผงคอยเย็น มันจะมีเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งครับ เวลาเราไปล้างแอร์ แล้วมันเหน็บอยู่ตรงที่ยูเบนนะครับ แล้วจะมีกิ๊บหนีบอ่าเห็นไหมครับ เวลาพี่ไปล้างแอร์เนาะที่เวลาล้างครับไอ้กิ๊บอ่ะที่มันหล่นไปอยู่ท่อน้ำทิ้งบ้าง หล่นไปอยู่ไอ้ถังน้ำเสียบ้างครับ อ่าผมผมก็เป็นเนาะอ่ะไอ้ตัวนั้นเนี่ยหน้าที่ของมันคือ ตรวจจับ Error Code เอ ห้า กับ ซี สี่ เอ ห้า คือคอยเย็นเป็นน้ำแข็ง ซี สี่ ก็คืออุณหภูมิกลางแผงผิดปกติ หรือลืมเสียบสายขาดอะไรพวกนี้นะครับอ่ะถัดมาไปที่คอยร้อนกันบ้าง สีแดงนะครับ สีแดงจะมีเซ็นเซอร์สามตัวครับ เป็นซ็อกเก็ตรวมเลยเนาะเริ่มต้นที่ด้านล่างครับ เอฟ สาม เจ สาม หัวคอมเพรสเซอร์ หรือท่อออกจากคอมเพรสเซอร์ช่างศูนย์หรือทาง DAIKIN เนี่ยจะชอบเรียกติดปากว่าหัวคอม แต่จริงๆแล้วมันคือท่อส่ง ท่อที่ออกจากคอมเพรสเซอร์ครับ เราจะรู้กันว่าถ้าเป็นช่างแอร์ครับ เราจะรู้กันว่า อุณหภูมิจุดนี้คือจุดที่อุณหภูมิสูงที่สุดเลย อ่านะครับ ซึ่งการจับ alarm ของมันคือ เอฟ สาม แสดงว่าหัวคอมครับร้อนผิดปกติ อ่า เจ สาม คือสายขาดลืมเสียบ เนาะถัดมา เอฟ หก เจ หก คือกลางแผงคอยร้อน อ่านะครับ เอช เก้า ก็คือวัด return ของคอยร้อนนั่นเอง ที่มันจะมีเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งครับ ที่เป็นหางหมูสีดำๆแย่ออกมา ตรงนั้นแหละ เอช เก้า เอาไว้ดูว่าอากาศข้างนอกเป็นยังไง สมควรที่จะทำไหม สมมติว่าอากาศข้างนอกมันเย็นกว่า อ่า นะครับ โอเคเนาะสำหรับในเรื่องของ เซ็นเซอร์นะครับ ส่วนไอ้ เจ แปด ตัวนั้นเนี่ย มันจะมีเฉพาะรุ่นครับ รุ่นท็อป ใช้ในฟังก์ชัน Hybrid Cooling อ่า เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะ ไอ้พวกนั้นมันเป็นเชิงลึกนะครับ แต่ว่างานหลักของเราคือ ห้า ตัวนี้ โอเคเนาะ พี่ช่างเนาะ อ่ะ หนาวไหมครับ กำลังดีเนาะ อ๋อ ครับ อ่ะถัดมานะครับ อ่ะเรามากันที่ตัวแรกเลยครับ เอ ห้า อะไรที่ทำให้คอยล์เย็นเป็นน้ำแข็งได้บ้าง เอ ห้า ครับความหมายพูดกันง่ายๆก็คือคอยล์เย็นเป็นน้ำแข็งนะครับ นี่นะครับ เขาบอกว่าเขาจะมีวิธีการคิดอย่างนี้ครับในการเซตโปรแกรมก็คือเวลาเปิดแอร์ใช่ไหมครับอุณหภูมิคอยล์เย็นจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงตอนที่แอร์ทำงาน อุณหภูมิลดลงเนาะก็คือเย็นลงใช่ไหมครับอ่าอุณหภูมิลดลงครับผลปรากฏว่า พี่เห็นในเส้นไหมกับในกราฟที่พุ่งลงเนี่ยมันคืออุณหภูมินะ ไอตัวเส้นเนี่ยก็คือบอกอุณหภูมิครับมีเจ็ดองศาสามองศาแล้วก็ศูนย์องศา ผลปรากฏว่าเวลาแอร์ทำงานคอมสตาร์ทปึ้งอุณหภูมิคอยล์เย็นลดลงมาเรื่อยๆครับลดลงมาเรื่อยๆผลปรากฏว่า จับพลัดจับผลูยังไงก็ไม่รู้ครับอุณหภูมิต่ำกว่าสามองศาก็คือขีดตรงกลาง ทีนี้มันมองว่าอุณหภูมิกลางแผงคอยล์เย็นเนี่ยเริ่มเย็นจัดละเริ่มเย็นละ สิ่งที่ตามมาครับ ลองช่วยกันตอบดูครับว่าคอมเพรสเซอร์ มันต้องพยายามลดรอบหรือทำการเร่งรอบต่อไป ต้องพยายามถูกต้องครับต้องพยายามลดรอบแสดงว่าพี่ๆช่างเนี่ยมีพื้นฐานในเรื่องของอินเวอร์เตอร์นะครับมันต้องพยายามลดรอบเพื่ออะไรครับมันมองแล้วว่าถ้าทำต่อไปเนี่ยมันมีแนวโน้มว่าอุณหภูมิจะลดต่ำลงถูกต้อง นะครับ ถ้าลดลงแล้วอุณหภูมิกลางแผงครับ มันสูงขึ้นแสดงว่ารักษาอาการตัวเองได้ ก็ทำต่อไปครับไม่เกิดอะไรขึ้น โอเคเนาะลดรอบแล้วอุณหภูมิกลางคอยก็ ขึ้นมาในช่วงปกติอ่ะทีนี้มันก็ค่อยกลับมาเร่งรอบ ทีนี้ถ้ามันเร่งรอบไปครับเร่งรอบอีกเกิดต่ำกว่าสามองศาทีนี้เอาไม่อยู่แล้วครับเกิดการลดรอบแล้ว ลดรอบไม่ช่วยครับ แตะที่ศูนย์องศาหรือต่ำกว่าศูนย์องศา ทีเนี้ยคอมมันจะสั่งให้ตัดการทำงาน เพราะมันมองว่าอุณหภูมิกลางคอยผิดปกติ นะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่าอะไรที่ทำให้กลางแผงเนี่ยมันต่ำกว่าศูนย์องศาหรือที่ช่างเขาเรียกว่าคอยล์เย็นเป็นน้ำแข็งเกิดจากอะไรบ้าง สกปรกนะครับน้ำยาน้อยอ่านะครับ ตอบได้ตรงประเด็นมากครับพี่พิชา คอยล์เย็น คอยล์เย็นไม่หมุนนะครับอ่าหมุนเบาได้ไหมพี่ ได้เนาะนี่นะครับ อันนี้แหละคือสาเหตุหลักๆนะครับ ที่ตอบมาเกี่ยวข้องหมดเลยเนาะ นี่อยู่ที่หน้านี้ครับอ่า เราก็ต้องมาทำการตรวจเช็คนะครับว่าคอยล์เย็นสกปรก ทำไมฮะทำให้อุณหภูมิกลางแผงมัน ต่ำจังเลยหรือทำให้ลมจ่ายหน้าคอยล์ครับมันต่ำอ่าเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าจากที่เราคุยกันปรับพื้นฐานตอนแรกครับคอยล์เย็นหน้าที่ของมันคือดูดรับความร้อนจากภายในห้องถูกต้องไหม อ่า ตรงนี้ครับ ความร้อนถูกดูดเข้าไปผ่าน return ผลปรากฏว่ามันมีสิ่งสกปรกมีพวกเมือกครับ ความร้อนมันไม่สามารถไปเดือดน้ำยาให้กลายเป็นไอได้ เกิดเป็นความเย็นสะสม อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับไอตัวเมือกหรือพวก ฝุ่นสกปรกตัวนั้นเนี่ยข้างในเนี่ยมันมีตัวฟินใช่ไหมครับอลูมิเนียมฟินซึ่งซี่มันเนี่ยเล็กมากๆพอเวลามันถูกลดช่องว่างด้วยเมือกอะไรต่างเนี่ยมันก็เกิดการรีบ รีบช่องลมอะครับความเย็นมันก็ไปสะสมที่หน้าลมจ่าย อ่านะครับนั่นคือเหตุผลครับว่าทำไมลมจ่ายหน้าเครื่องเนี่ยเย็นแต่โฟลมเป็นไงครับ ไม่ดีเลยเลยทำให้ ในห้องมันไม่เย็น นี่นะครับ อ่ะทีนี้นะครับเรามาดูเจ้าตัวเซ็นเซอร์กันซะหน่อยนะครับ เจ้าตัวเซ็นเซอร์ ของ คอยล์เย็นนะครับชุดภายในอาคารเนาะหลักๆแล้วครับเราดูที่ wiring ได้เลยสมมติว่าเราเจอ error code ครับ ซี เก้า อี ห้า อะไรพวกนี้ในความหมายครับมันจะมีวงเล็บไว้ อาร์ สอง ที อาร์ หนึ่ง ที ถ้าสำหรับคนที่ไม่รู้ตำแหน่งนะอ่าแต่ถ้าคนที่รู้ตำแหน่งเนี่ย ก็ให้พี่ไล่ได้เลยครับเขาจะบอกอยู่แล้วเซ็นเซอร์กลางแผงแลกเปลี่ยนความร้อน นี่ก็ไล่สายซ็อกเก็ตไปเลยมันก็เหน็บอยู่ข้างๆนะครับหรือเวลาเราดูครับใน wiring ใน wiring ครับ อาร์ สอง ที อ่าเหน็บอยู่ข้างคอย เนาะ wiring ของตัววงจรไฟฟ้าครับอ่า หรือ อาร์ หนึ่ง ที นั่นเองเนาะ ทีนี้เรามาพูดถึงกันในเรื่องของ อาร์ หนึ่ง ที กันซะหน่อยนะครับ อาร์ หนึ่ง ที ครับ เจ้าตัววัดอุณหภูมิในห้องเนี่ยมันจะอยู่ที่ใต้ receiver เคยเคยลองแกะกันดูไหมครับ อ่ามันจะมีเจ้าตัวรับสัญญาณตัวหนึ่งครับอ่าอยู่ข้างหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ที่เราเห็นสถานะของมันนะครับพลิกไปด้านหลัง มันจะเขียนว่า อาร์ ที เอช หนึ่ง ไอตัวนั้นแหละที่เอาไว้วัดอุณหภูมิ อ่าเราสังเกตดูได้ก็ได้ครับหน้ากากมันจะมีช่องรูเล็กๆอยู่ ตัวนี้มันเอาไว้วัดลมนะครับจากภายในห้องเนาะหรือวัดอากาศจากภายในห้องนะครับ ส่วนที่เหลือครับอ่าที่ใส่มาให้เนาะมันคือข้อมูลครับพวกชุดรับสัญญาณพวกนี้เนี่ย มีเจ้าตัวสวิตช์เปิดปิดหรือ Emergency อ่าที่เอาไว้กดหน้าเครื่องเปิดปิดนะครับอุณหภูมิตั้งไว้ยี่สิบสององศาอยากจะปรับต้องหารีโมทมาปรับอะไรพวกนี้อ่าเคยเจออาการแอร์หลอนไหมครับพี่ เปิดปิดเอง นี่ ข้อมูลตรงนี้ใส่ไว้ให้ในหนังสือแล้วเนาะที่พี่ๆช่างต้องเช็คนะครับอ่าทีนี้เรามาดูขวามือกันบ้างครับ เจ้าตัวเซ็นเซอร์ อาร์ ที เอช หนึ่ง เนี่ย ที่เราจะต้องตรวจเช็คครับ หลักๆแล้วเราจะต้องใช้ thermo แล้วก็มัลติมิเตอร์ในการเช็คค่าความต้านทานเทียบกับอุณหภูมิอ่าในงานแอร์เรายังต้องใช้แบบนี้อยู่ ยกเว้นรุ่นใหม่ๆนะครับอ่ะทีนี้วิธีการครับ ให้เราเอา thermo ขึ้นมา วัดอุณหภูมิโดยรอบ เอา thermo นะพี่นะ ไม่เอาเทอร์มือนะแหมเอามือไปเอามือไปอังครับหน้าลมจ่ายเนาะอ่าเอา thermo ครับมาวัดอากาศโดยรอบ แนะนำก็คือถอดเซ็นเซอร์ออกจากผิวท่อเลย เผื่อบางทีเราเป็นช่างครับ เราไปเช็คครับ ก็คือเราจะเปิดแอร์เช็ค แล้วมันมีอุณหภูมิสะสมที่ท่อเนาะแนะนำก็คือถอดออกจากผิวท่อเลยนะครับ แล้ววัดอากาศโดยรอบเซ็นเซอร์นั่นแหละ ผลปรากฏว่าถ้าผมวัดอุณหภูมิโดยรอบได้ ยี่สิบห้า องศา เอามิเตอร์มาจิ้มครับที่ อาร์ ที เอช หนึ่ง เนี่ย จะต้องได้กี่โอห์มครับ สิบ เค โอห์มนี่นะครับ อันนี้คือวิธีการเช็คเนาะว่าบางช่างบางท่านก็จะเรียกว่าเซ็นเซอร์ค่ายืดค่าเพี้ยนนะครับ คือมันวัดได้ครับ แต่มันไปฟ้องที่บอร์ดผิดปกติ บอร์ดก็ตัดการทำงาน นี่ อันนี้คือรูปแบบของมันนะครับอ่าหรือมีฝุ่นไปบังหน้าเซ็นเซอร์นะครับอ่าอ่ะโดยหลักการของเซ็นเซอร์ครับจริงๆอ่าถัดมาเจ้าตัวเซ็นเซอร์กลางแผงคอยล์เย็นนะครับ หลักการของมัน จริงๆไม่ได้มีอะไรเลยครับพี่ หลักๆแล้วคือค่าความต้านทานอ่าจับอุณหภูมิแปลงเป็นค่าความต้านทาน แล้วก็ไปไปจ่ายให้กับตัวสมองกลหรือตัวแผง พี ซี บี เอาอุณหภูมิมาแปลงเป็นค่าความต้านทานอ่าแล้วก็ส่งไปยังแผง พี ซี บี นะครับ แผง พี ซี บี ก็จะทำการตรวจเช็คดูว่าค่าที่ได้มาเนี่ยมันปกติไหมอ่านะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะมีขาหนึ่งครับ มีไฟเลี้ยง ห้า โวลต์นี่นะครับ เรียกได้ว่าข้อมูล detail ตรงนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ต่อพี่ช่างที่ดูพวกแผงอิเล็กทรอนิกส์นะครับอ่าแต่ว่าเป็นประโยชน์ต่อช่างที่ซ่อมบำรุงด้วยเนาะว่าเจ้าตัวเซ็นเซอร์เนี่ยจริงๆแล้วครับมันเป็นปัญหาที่เส้นผมหมาภูเขา เปลี่ยนคอมเปลี่ยนแผงเปลี่ยนมอเตอร์สรุปเป็นที่เซ็นเซอร์นะครับนี่ครับพี่อ่าอ่ะวิธีการ